ตอนที่เจ็ดสิบหก เรื่องที่เก้า พระเถระผู้ตั้งอยู่ในธรรม ว่าด้วยบุคคลผู้เป็นบัณฑิตว่าไว้ดังนี้ พระเถระผู้ตั้งอยู่ในธรรม ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระธรรมิกะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะอัตตะเหตุนะ ปะรัสสะ เหตุนะ ปุตตะมิเฉ นะทะนัง นะรัฏฐะ นะอิจฉยะ อะธัมเมนะ สมิทธิ มัตตโนสสีละวา ปัญญวาธัมมิโก สิยา ดังนี้ บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งตน ย่อมไม่ทำบาป เพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น บัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตร ไม่พึงปรารถนาทรัพย์ ไม่พึงปรารถนาแว่นแคว้น และไม่พึงปรารถนา ความสำเร็จเพื่อตน โดยไม่เป็นธรรม บัณฑิตนั้นพึงเป็นผู้มีศีล มีปัญญาตั้งอยู่ในธรรม ดังนี้ อุบาสกหนีไปบวชได้บรรลุพระอรหันต์ว่าไว้ดังนี้ ได้ยินว่าอุบาสกคนหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี อยู่ครองเรือนโดยชอบธรรม อุบาสกนั้นเป็นผู้ใคร่จะบวช วันหนึ่งเมื่อนั่งสนทนาถึงถ้อยคำปรารภความสุข กับภรรยา จึงพูดว่า นางผู้เจริญ ฉันปรารถนาจะบวช ภรรยาอ้อนวอนว่า นาย ถ้ากระนั้น ขอท่านจงคอย จนกว่าดิฉันจะคลอดบุตร ซึ่งอยู่ในท้องก่อนเถิด ดังนี้ เขาคอยแล้ว ในเวลาที่เด็กเติบโตได้ จึงอำลานางอีก เมื่อนางวิงวอนว่า นาย ขอท่านจงคอยจนกว่าเด็กนี้ จะเจริญ วันเถิด จึงมาคิดว่า ประโยชน์อะไร ของเราด้วยหญิงนี้ ที่เราลาแล้ว หรือไม่ลา เราจะทำการสลัดออกจากทุกข์ แก่ตนละ ดังนี้แล้ว ออกไปบวชแล้ว ท่านเรียนกรรมฐาน ภาคเพียรพยายามอยู่ ยังกิจแห่งบรรพชิตของตนให้สำเร็จแล้วจึงกลับ ไปเมืองสาวัตถีอีก เพื่อประโยชน์แก่การเยี่ยมบุตรและภรรยาเหล่านั้น แล้วได้แสดงธรรมกถาแก่บุตร บุตรและภรรยาออกบวชได้บรรลุพระอรหันต์ว่าไว้ดังนี้ แม้บุตรนั้นก็ออกบวชแล้ว ก็แลครั้นบวชแล้ว ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ฝ่ายภรรยาเก่าของภิกษุ ผู้เป็น บิดา นั้นคิดว่า เราอยู่ครองเรือนเพื่อประโยชน์แก่ชนเหล่าใด ชนเหล่านั้นแม้ทั้งสองก็ออกบวชแล้ว บัดนี้ประโยชน์อะไรของเรา ในการอยู่ครองเรือนเล่า เราจักบวชละ แล้วจึงออกบวช ในสำนักนางภิกษุณี ก็แลครั้นบวชแล้วไม่นานนักเลย ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ดังนี้ พวกภิกษุสรรเสริญพระธรรมิกะว่าไว้ดังนี้ ภายหลังวันหนึ่ง พวกภิกษุสนทนากันในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมิกะอุบาสก ออกบวชบรรลุพระอรหันต์แล้ว ทั้งได้เป็นที่พึ่งแก่บุตรและภรรยา ก็เพราะความที่ตนตั้งอยู่ในธรรม พระศาสดาเสด็จมาแล้ว ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อพวกภิกษุกราบทูลว่า ด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าข้า แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาบัณฑิต ไม่พึงปรารถนาความสำเร็จ เพราะเหตุแห่งตน และไม่พึงปรารถนา ความสำเร็จเพราะเหตุแห่งคนอื่น แต่ เป็นที่ตั้งอยู่ในธรรมมีธรรมเป็นที่พึ่งโดยแท้ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิ ทรง แสดงพระธรรมเทศนาจึงตรัสพระคาถานี้ว่า นะอัตตะเหตุนะ ปะรัสสะ เหตุนะ ปุตตะมิเฉ นะทะนัง นะรัตถะ นะอิจฉยะ อะธัมเมนะ สมิทธิ มัตตโนสสีระวา ปัญญวาธัมมิโก สิยาดังนี้ บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งตน ย่อมไม่ทำบาป เพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น บัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตร ไม่พึงปรารถนาทรัพย์ ไม่พึงปรารถนาแว่นแคว้น และไม่พึงปรารถนา ความสำเร็จเพื่อตน โดยไม่เป็นธรรม บัณฑิตนั้นพึงเป็นผู้มีศีล มีปัญญาตั้งอยู่ในธรรมดังนี้ บทว่านะอัตตะเหตุ คือ ธรรมดาบัณฑิต ย่อมไม่ทำบาป เพราะเหตุแห่งตน หรือเพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น บทว่า นะปัตตะมิเฉ คือบัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตร หรือทรัพย์ หรือแว่นแคว้น ด้วยกรรมอันลามก บัณฑิตเมื่อปรารถนาแม้สิ่งเหล่านั้น ย่อมไม่กระทำกรรมลามกเลย สมิทธิ มัตตโน คือ บัณฑิตไม่พึงปรารถนา แม้ความสำเร็จเพื่อตน โดยไม่เป็นธรรม คือบัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะ เหตุแห่งความสำเร็จดังนี้ บทว่า สสีละวา คือ บุคคลผู้เห็นปานนี้นั้น แล พึงเป็นผู้มีศีล มีปัญญา และตั้งอยู่ในธรรม ไม่พึงเป็นอย่างอื่น ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องพระเถระผู้ตั้งอยู่ในธรรมจบแต่เพียงเท่านี้